ที่นี่ สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย ต่อจากนี้ไปก็จะได้ฟังรายการปาฐกถาธรรมเรื่อง ทำดีได้ดีจริงทำชั่วได้ชั่วจริง โดยพระรัตนสุธีวัดไร่ขิงจังหวัดนครปฐม
ขอความสุขความเจริญจงบังเกิดมีแก่ท่านสาธุชนทั้งหลาย ผู้สนใจฟังปาฐกถาธรรมประจำวันอาทิตย์ ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย สำหรับวันอาทิตย์นี้ อาตมาภาพได้รับอาราธนาจากทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย ให้เป็นองค์ปาฐกถาธรรมเรื่องทำดีได้ดีจริง ทำชั่วได้ชั่วจริง เพื่อมอบหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าให้แก่ท่านสาธุชนทั้งหลาย ได้น้อมนำไปประพฤติปฏิบัติกัน ตามแต่กำลังของตนจะประพฤติปฏิบัติได้ ท่านสาธุชนทั้งหลาย เมื่อพูดถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าของเราทั้งหลายแล้ว นักวิเคราะห์วิจัยเรื่องศาสนาทั่วโลก ได้ลงความเห็นให้คำสอนของพระพุทธเจ้า เป็นคำสอนที่อัศจรรย์ หาข้อบกพร่องไม่ได้ ยิ่งรู้มากเท่าไร ยิ่งเห็นความอัศจรรย์มากเท่านั้น ถ้ายิ่งได้ปฏิบัติด้วยแล้ว จะยิ่งได้ผลดีแก่ตนเองโดยส่วนเดียวแน่นอน เพราะคำสอนของพระองค์ท่านนั้น สมบูรณ์ด้วยเหตุและด้วยผล ซึ่งทำให้ผู้ฟังสามารถคิดตามให้เห็นจริงโดยไม่ต้องอาศัยความเชื่อเป็นตัวนำ พระพุทธเจ้าสอนให้เชื่อคำสอนของพระองค์ท่าน ก่อนที่จะได้พิจารณาถึงเหตุถึงผลกันอย่างละเอียดกันก่อน เมื่อพิจารณาแล้วควรเชื่อจึงเชื่อ ท่านสอนให้รู้แล้วจึงเชื่อไม่ใช่สอนให้เชื่อแล้วจึงรู้ เช่นสอนให้รู้และเชื่อเรื่องกรรมซึ่งเป็นเรื่องเหตุและผล อันเป็นหัวใจของศาสนาพุทธ โดยทรงสอนว่า คนในโลกนี้มีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันอย่างหนึ่งที่คอยติดตามและคอยจัดแจงให้ตนเองเป็นไปต่างๆนานา สิ่งนั้นก็คือกรรม กรรมเป็นภาษาทางพระพุทธศาสนาแปลเป็นภาษาไทยเราว่าการกระทำ ฉะนั้นกรรมจึงเป็นคำกลางๆถ้าตราบใดทำดีก็เรียกว่ากุศลกรรมคือกรรมดี ถ้าทำไม่ดีก็เรียกว่าอกุศลกรรม คือกรรมชั่ว กรรมดีส่งผลให้ผู้กระทำได้ดี กรรมชั่วส่งผลให้ผู้กระทำได้ในสิ่งที่ไม่ดี คนส่วนมากมักเข้าใจคำว่ากรรมนี้หมายถึงเฉพาะแต่สิ่งที่ไม่ดีและคู่กับเวร จึงมักได้ยินคนพูดกันบ่อยๆว่าเป็นเวรกรรมอะไรหนอ ซึ่งเป็นการเข้าใจที่ไม่ถูกต้องนัก กรรมที่ทำแล้วในอดีตจนถึงปัจจุบันจะเรียกว่ากรรมเก่า ไม่มีทางแก้ไขเพราะทำไปแล้ว กรรมที่จะทำใหม่เรียกว่ากรรมใหม่นี้พอจะแก้ไขได้เพราะยังไม่ได้ทำ พระพุทธองค์ จึงทรงตรัสเรื่องกรรมไว้ว่า ทำดี ได้ดีทำชั่วได้ชั่ว จริงๆตามการกระทำนั้น ส่วนเรื่องกรรมในชาติก่อนติดตามมาให้ผลในชาตินี้นั้น ก็มีตัวอย่างให้เห็นอยู่ ว่าแต่ว่าเราจะมองเห็นหรือไม่เท่านั้นเช่น คนเราเกิดมาไม่เหมือนกันเลยบางคนเกิดมาพิการบางคนก็ไม่พิการ บางคนรูปงามบางคนรูปไม่งาม บางคนเกิดมาก็ตาย บางคนเกิดมาอายุยืนจนน่าเบื่อ แม้แต่พี่น้อง ท้องเดียวกันยังต่างกัน ทั้งที่มาจากพิมพ์เดียวกันแท้ๆถ้าจะ ถามพ่อแม่ว่าทำไม ลูกจึงไม่เหมือนกัน ก็ดูจะเลอะเทอะกันไปใหญ่เพราะธรรมดาของพ่อแม่ ก็ต้องการให้ลูกเกิดมามีรูปงามไม่พิกลพิการ มีผิวขาวดำตามปรารถนา แต่ลูกๆที่เกิดมาก็ไม่เป็นเช่นนั้น ทั้งหมด และลูกทุกคนก็ต้องการความเป็นคนไม่พิกลพิการ มีรูปร่างดี มีปัญญาดีด้วยกันทั้งนั้น แต่เหตุไฉนกลับไปได้ร่าง ไปได้ร่างที่ไม่งามเป็นต้น หัวข้อนี้เป็นเพราะอะไร แสดงว่าต้องมีเหตุ เหตุนั้นก็คือกรรมแต่ปางก่อนจัดสรรนั่นเอง เราทั้งหลายไม่ได้เพิ่งมาเกิดกันในชาตินี้ ถ้าเราทุกคนเป็นคนใหม่ในชาตินี้ทั้งหมด ทั้งคนทั้งโลก คนทั้งโลกก็จะต้องเหมือนกัน จะต่างกันก็ไม่มาก พระพุทธเจ้าจึงทรงตรัสว่า กรรมย่อมจัดสรรสัตว์ทั้งหลายให้ดีบ้าง ให้เลวบ้าง ตามการกระทำของตน คนทำนาก็ได้ชื่อว่าชาวนา คนค้าขายก็ได้ชื่อว่าพ่อค้าแม่ค้า เพราะมีเหตุจึงมีผล เราไม่ควรลืมว่าปัจจุบันนั้นย่อมแสดงเหตุ ในอดีตเป็นที่รองรับกันอยู่แล้ว แต่เป็นเพราะเราเกิดมาก่อนที่ยังไม่ทันเห็นเหตุ เห็นแต่ผล แต่ก็ต้องยอมรับว่า วันนี้คือพรุ่งนี้ของเมื่อวานนี้ เรื่องที่เราทำในวันนี้จะเป็นเรื่องเก่าในวันพรุ่งนี้ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในจุลกรรมวิภังคสูตรว่า มนุษย์ที่เกิดมามีอายุสั้น เพราะแต่ปางก่อนเป็นคนชอบฆ่าและเป็นคนดุร้าย ที่มีอายุยืนเพราะไม่ฆ่าไม่ดุร้ายเหี้ยมโหด และมีความเมตตากรุณาเป็นนิสัย มีโรคมาก แต่ ก่อนมักเบียดเบียนทำร้ายเขา ที่มีโรคน้อยเพราะไม่เบียดเบียนทำร้ายเขา มีรูปงามเพราะแต่ปางก่อนเป็นคนไม่โกรธง่ายไม่ผูกโกรธเมื่อโกรธแล้วก็ระงับได้ที่มีรูปไม่งามเพราะแต่ปางก่อนเป็นคนมักโกรธและผูกโกรธ แสดงอาการโกรธให้ปรากฏโดยไม่มีสติทำการระงับยับยั้ง ข้อที่ว่ากรรมติดตามไปได้อย่างไร มองไม่เห็นนั้น เพราะทางพระพุทธศาสนา ก็ได้กล่าวไว้ว่า กรรมติดตามผู้กระทำไปเหมือนเงาติดตามตน เราจะขับไล่อย่างไรมันก็ไม่ไปไหน จะจับตัวมันก็ไม่ได้ ข้อนี้มีสิ่งเปรียบเทียบให้เห็นง่ายๆเช่น ร่างกายของเรานี้ ชั่วระยะ สี่ถึงหก ปี ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงจากของเก่าเป็นของใหม่เช่น แผลเป็นของเรา ถ้าเป็นแผลเล็กๆก็จะอยู่ระยะหนึ่งแล้วก็จะหมดไป แต่ที่เป็นแผลใหญ่นั้นมันก็จะติดตัวไปจนตาย แผลเป็นนั้นก็เปรียบเหมือนกรรม แล้วแต่ จะมากจะน้อยอย่างไร ตัวอย่างเช่น นายก ไปฆ่านายขอเมื่อห้าปี ก่อนนู้น มาบัดนี้ถูกเจ้าหน้าที่จับตัวได้ โทษที่นายกทำไว้เมื่อห้าปีก่อน ได้ติดตามนายก มาตลอดห้าปีจนถูกจับได้ โทษนั้นก็คือกรรมนั่นเอง สมมติว่าเดือนหนึ่งเป็นหนึ่งชาติ ห้าปีก็หกสิบชาติ กรรมตามไปทันเอาชาติที่หกสิบ มีนักปราชญ์ชาวตะวันตกกล่าวไว้ว่า ก้อนหินที่เราขว้างปาไปในอากาศ แรงส่งก้อนหินที่ขว้างปาไปนั้น จะติดตามก้อนหินนั้นไป แต่เรามองไม่เห็นแรงส่งนั่นเอง แต่เราจะต้องเชื่อว่ามีแรงส่งก้อนหินนั้น ของที่มองไม่เห็น เราจะเชื่อว่าไม่มีเสียทั้งหมดไม่ได้ ถ้าใครว่าไม่มีก็เท่ากับค้านตนเอง อย่างท้ายทอยของเราแม้เราจะมองไม่เห็นท้ายทอยของเราเอง แต่ก็รู้ว่ามีแน่ เสียง กลิ่น รสชาติ พลังงานของปรมาณูและคลื่นวิทยุคลื่นโทรศัพท์ เราก็รู้ว่าไม่ก็รู้ว่ามี ทั้งๆที่มองไม่เห็น คำพูดของคนที่ว่าทำดี ได้ดี ทำดีไม่ได้ดี ทำชั่วกลับได้ดีนั้น ข้อนี้ น่าคิดและสำคัญมาก ทำให้บางคนกล่าวล่วงเกินพระพุทธเจ้าไปก็มี ความจริงที่ท่านสอนกล่าวสอนไว้ ว่าทำดีได้ดีนั้นถูกแล้ว เพราะเราทำดีเพื่อความดี ไม่ใช่ทำความดีเพื่อการค้า ครูสอนนักเรียนเพื่อให้นักเรียนรู้วิชา แล้วนำไปทำประโยชน์ต่างๆอย่างนี้ ก็เป็นการทำดีได้ดีอยู่แล้วในตัว เพียงเท่านี้ก็เรียกว่าทำดีเพื่อความดี ถ้าเราหวังเลยไปว่าเพื่อให้นักเรียนตอบแทนคุณของครู เมื่อนักเรียนไม่ทำ ตอบแทนครูก็เป็นทุกข์เดือดร้อนถ้าเป็นเช่นนี้เขาเรียกว่า ทำดีเพื่อการค้า เรื่องการตอบแทนเป็นเรื่องของเขา ไม่ใช่เรื่องของครูถ้าทำความดีเพื่อความดีแล้วจะไม่ทุกข์เดือดร้อนอะไร จะไม่พูดว่าทำดีได้ชั่ว แต่การทำดีเพื่อการค้าแล้ว เราก็มักจะเดือดร้อน ถ้าจะพูดว่า ทำดีได้ชั่วนั้น ก็จะต้องดูเขาว่าทำดีเพื่ออะไร กรรมนั้นมีต่างกัน มีหนักบ้างเบาบ้าง มากบ้าง น้อยบ้าง ให้ผลก็ผิดกัน เหมือนเราขว้างลูกบอล ไปที่กำแพง ถ้าขว้างแรงผลสะท้อนมันก็แรง ขว้างค่อยผลสะท้อนก็ค่อย ไม่ขว้างเลยผลสะท้อนก็ไม่มี นี่เป็นหลักธรรมดาที่สุด เรื่องของกรรมก็เหมือนกัน กรรมหนักย่อมให้ผลแรงและนานกว่ากรรมเบา คนที่ทำชั่วกลับได้ดีนั้นเพราะกรรมดีแต่ปางก่อนของเขา มีกำลังแรงดีกว่ากรรมชั่ว ที่ทำใหม่ในปัจจุบันชาตินี้ และยัง ตามส่งผลเขาจึงได้ดีอยู่ เพราะกรรมเก่าของเขาดี เหมือนคนหาทรัพย์ได้มาก ในเบื้องต้นและเบื้องกลางของชีวิต แต่พอไปในเบื้องปลายของชีวิตแม้จะไม่ทำอะไร และจะเล่นบ้าง กินบ้างเขาก็ยังมั่งมี ทรัพย์สมบัติอยู่ไม่ยากจนข้นแค้นเพราะหาไว้ในหาไว้ในเบื้องต้นเบื้องกลางของชีวิต หรืออย่างนายก เดิมเป็นคนไม่ซื่อสัตย์ ต่อมากลับปฏิบัติตัวประพฤติตัวเป็นคนซื่อสัตย์ในระยะแรกคนอื่นจะไม่เชื่อถือ จะคงนึกอยู่ว่านายกเป็นคนหลอกลวงไม่ซื่อสัตย์ ถ้านายกเกิดน้อยใจและพูดว่า ตนอุตส่าห์ทำดีแล้วกลับได้ชั่วดังนี้ เราทั้งหลายก็พอได้รู้ว่านายก พูดถูก ไม่ถูกเช่นไร หรือเช่นคนพายเรือ โดยจ้ำอย่างแรง เรือก็แล่นไปอย่างรวดเร็ว แม้เราจะกลับหันหลังพายเรือจ้ำ โดยจ้ำกลับอย่างเต็มแรง เรือนั้นก็จะไม่ถอยหลังกลับในทันที จะคงแล่นไปตามเดิมก่อนด้วยกำลัง แรงของพายครั้งก่อน ทั้งทั้งที่เราพายกลับอย่างแรงกันแล้ว และที่เราเห็นว่าเขาได้ดีนั้นเพราะเห็นจากภายนอกดูว่าเขาร่ำรวยสุขสบาย มียศมีตำแหน่งใหญ่โต แต่เราไม่รู้เลยว่าภายในใจของเขาตกอยู่ในกองทุกข์และกำลัง หวาดกลัวอกสั่นพรั่นพรึงต่อผลของความชั่ว ที่ตัวเองกระทำไว้แต่วันก่อนหรือไม่ คนที่ทำชั่วนั้นอย่างน้อยตัวเองก็รู้ว่าตัวทำชั่ว ความรู้สึกของเขาเช่นนั้น ย่อมเป็นพิษ ต่อจิตใจของเขาอย่างแน่นอน ความสุขทางกายไฉนจะสำคัญกว่าความสุขทางใจได้ และที่ว่าทำชั่วแล้วได้ดีนั้นจะแก้ว่าอย่างไร ถ้าถูกคนถามว่า รวยมาจากอะไร ทั้งๆที่เขาก็รู้ว่ารวยมาเพราะความชั่ว คือทุจริตกรรม แต่มาบอกว่ารวยมาเพราะความดีคือสุจริตกรรม นายกชิงทรัพย์เขามาและฆ่าเจ้าทรัพย์ตายไป แล้วก็หนีไปอยู่ต่างบ้านต่างเมืองไกลๆโดยไม่มีใครรู้ แล้วก็ทำตนเองให้เป็นคนดีตั้งอยู่ในศีลในธรรม คนบ้านนั้นเมืองนั้นก็ยกย่องนับถือเขาว่าเป็นคนดี ต่อมาถูกเจ้าหน้าที่ไปตามจับได้แล้วนำไปลงโทษ คนเมืองนั้นบ้านนั้นไม่ก็ไม่รู้ความจริงของนายกต่างก็กล่าวกันว่า คนดำทำดีแท้ๆกลับได้ช่วงได้ชั่ว หรือนายกปกติเป็นคนดีแต่พอเมาสุราจัดเข้าไปแล้ว ก็ไปเที่ยวด่าว่าในขอพอหายเมาแล้วลืมหมดไม่รู้เรื่องอะไรเลย เมื่อนายขอโกรธไม่พูดกับนายกร นายกก็นึกสาเหตุไม่ได้ว่า ไฉนหนอนายขอจึงโกรธเราไม่พูดกับเรา เราก็ไม่ได้ทำอะไรไม่ดีต่อเขา ตรงกันข้าม เราก็ทำแต่เรื่องดีต่อนายขอมาตลอดด้วยเหตุเหล่านี้ เป็นข้อแสดงในข้อว่าทำดีได้ชั่วจริงหรือไม่ อันหนึ่ง คนที่ว่าทำดีได้ชั่ว ทำชั่วได้ดีนั้น เปรียบเหมือนคนอ่านหนังสือไม่จบเล่ม แล้วนำเรื่องในเล่มมาพูด เท่ากับเป็นการ พูดขาดหลักของความเป็นจริง ทำให้เข้าใจว่าคนทำดีจะได้ผล อย่างคนทำชั่ว และคนทำชั่วก็จะได้ผลอย่างคนทำดี กรรมที่ให้ผล ย่อมจะให้ผลอย่างยุติธรรมเสมอ ทำดีต้องได้ดี ทำชั่วต้องได้ชั่ว สุดแต่จะช้าหรือเร็วเท่านั้น ถ้าเราจะเชื่ออะไรสักอย่าง ก็ขอให้จงเชื่อเรื่องกรรมดี ถ้าทำชั่วก็เป็นกรรมชั่ว ให้ผลก็ต่างกัน เห็นได้ชัดเจน กรรมดีให้ผลเป็นความสุขความเจริญ กรรมชั่วให้ผลเป็นความทุกข์ความเดือดร้อน ถ้าไม่เชื่อเรื่องกรรมในชาติก่อน ก็คงปฏิเสธกรรมในชาตินี้ ที่เราเคยเห็นกันชัดๆ เช่น ไปปล้นเขาก็ถูกตำรวจจับ หรือไม่ก็กลายเป็นคนชั่วไป หรืออ่านหนังสือออกเขียนหนังสือได้ ถ้าไม่ได้เรียนอยากรู้อะไรก็รู้ไม่ได้ กรรมที่ตนทำไปนั้น ถึงแม้ว่าตนจะนึกว่าตนเองไม่ได้รับผล ผู้อื่นก็ได้รับผล ซึ่งก็เท่ากับตนเองได้รับผลเหมือนกัน ถึงจะเป็นโดยอ้อมก็ตาม และก็อย่าได้นึกว่า เรื่องกรรมเป็นเรื่องที่เชื่อไม่ได้ อันแตงโมนั้นเมื่อเราไม่เห็นประโยชน์ของเม็ดเมล็ดมัน ก็อย่าทิ้งไปทั้งผลเลย จงเลือกเอาเนื้อไว้บ้าง เรื่องกรรมเก่า ใครจะเชื่อหรือไม่ก็ตาม แต่ก็มีประโยชน์อยู่มาก คือทำให้คนได้พึงระวังสังวรไม่ทำความชั่วอย่างไร้สติ การที่เรารู้เรื่องกรรมนี้ จะทำให้เรามีการสำรวจตรวจสอบข้อบกพร่องของตนเองมากขึ้น และนับว่าเป็นวิธีหนึ่งที่จะช่วยแก้ปัญหาชีวิต และหาทางออกจากทุกข์ในจิตใจของตัวเองได้ ดีที่สุด คนที่มีทุกข์ก็เหมือนอยู่ ในห้องอันเต็มไปด้วยควันพิษ ประตูทางออกก็มีอยู่แล้วก็ควรเปิดออกไป ถึงแม้ไม่แน่ใจว่าจะออกไปไหนก็ตาม แต่ก็ยังดีกว่าจะทน ทุกข์ให้ควันพิษนั้นฆ่าชีวิตของตนเอง ออกไปแล้วก็จะรู้เองธรรมดาคนเราเมื่อมีเรื่องไม่สบอารมณ์ ก็มักจะไม่ยอมโทษตัวเอง มักจะโทษแต่คนอื่นและสิ่งอื่น เอาตัวรอดอยู่ร่ำไป จะโยนความผิดและความชั่วความไม่ดีให้คนอื่นรับไป โดยโทษคนอื่นคนนั้นคนนี้บ้าง โทษคนไม่ได้ก็โทษผีสาง นางไม้โทษต้นไม้ เอาความผิดไปให้พ้นจากตัวก็แล้วกัน การโทษคนอื่นหรือสิ่งอื่นเช่นนี้เป็นเหตุให้เกิดความโกรธเคือง เกิดความกลัวเกิดความขุ่นข้องหมองใจ ชวนให้ต้องทำลายสิ่งของและเกิดการโต้เถียงวิวาทกัน เป็นการเพิ่มกรรมชั่วเข้าไปอีก แต่ถ้าเราหันมาสนใจ กรรมของตนเองแล้ว เรื่องไม่ดีก็จะไม่เกิดขึ้น กรรมดีก็จะคอยเตือนสติอยู่เสมอว่า จงทำแต่กรรมดีนะ จงละกรรมชั่วนะ นั่นแหละเป็นการอาศัยกรรมคือการกระทำของตนเองเป็นการออกจากทุกข์ที่เกาะกินใจ ได้อีกทางหนึ่ง และยังจะได้ใช้กรรมดีคือการกระทำดีนี้ เป็นหลักฐานเป็นพยานเพื่อแสดงให้เห็นถึงความเป็นคนดีแท้ๆของตัวเองได้เป็นอย่างดีด้วย เพื่อพ้นจากการเป็นคนดีเทียมๆซึ่งมีมากขึ้นทุกวงการในสังคมปัจจุบันนี้ พระพุทธเจ้าตรัสว่า เราทำกรรมดีก็ตาม ทำกรรมชั่วก็ตาม เราจักเป็นผู้รับกรรมนั้นทั้งหมด กรรมเก่าเป็นของแก้ไม่ได้เพราะ แล้วไปแล้ว แต่กรรมที่จะกระทำใหม่ เราสามารถเลือกทำได้ จงเลือกทำแต่กรรมดีฝ่ายเดียว จงเลิกละทำกรรมชั่วเสีย กิเลสทั้งหลาย ของของเรานั้น เมื่อเราสำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้วก็หมดเรื่องกันไป ส่วนเรื่องกรรมนั้นถึงแม้จะสิ้นกิเลสสำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้ว ถ้าเรายังไม่ปรินิพพาน ก็ยังต้องเสวยผลของความชั่วที่ได้ทำไว้จนกว่ากรรมชั่วนั้นจะหมดไป เราต่างมีกรรมดีบ้าง กรรมชั่วบ้าง ประจำตัวของเราอยู่แล้ว แต่ขอให้ท่านทั้งหลายจงอย่าทำแต่กรรมชั่ว อันจะเป็นการเพิ่มความทุกข์ร้อน ความเดือดร้อนให้เกิดกับตัวเองและผู้อื่นอีกเลย วันนี้อาตมาภาพขอฝากหลักธรรมคำสอน ของพระพุทธศาสนาแก่ท่านพุทธศาสนิกชน เพื่อให้ได้นำไปประพฤติปฏิบัติกัน จะได้เกิดเป็นประโยชน์โสติผลแก่ท่านสาธุชนทั้งหลายโดยทั่วไป อาตมาภาพขอจบการกล่าวแสดงปาฐกถาธรรมไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอความสุขความเจริญ ความสวัสดีจงบังเกิดมีแก่ท่านสาธุชนทั้งหลาย โดยทั่วกันทุกท่านเทอญ
ที่จบลงนี้เป็นการแสดงปาฐกถาธรรมเรื่องทำดีได้ดีจริง ทำชั่วได้ชั่วจริง โดยพระรัตนสุธี วัดไร่ขิง จังหวัดนครปฐม